ครับรักไม่กล้าบอก
เฮ้ย โอ้โหโคตรอยากเต้นเลย
เต็มที่ไหนน้องรักคุณพี่
เอ เอ๊ะโอ้โหพุงป่องมากไปฝากท้องเลยนะ อ่าพี่เล็กครับห้าพวงพี่เล็ก เอ เอฟ ซี
ขอบคุณพี่เล็กครับ
ฉันรักเธอที่ตูดเก็บรักไว้จนบูดไม่รู้จะพูดยังไ
สุด
เฮ้เฮ้หน่อย
ง ยามเมื่อได้เจอหน้าปากมันไม่อ้ามันหนักที่ขาตั้งไกล รักเธอรักเธอแน่แนวรักเธอหมดแล้วทั้งสี่ห้องหัวใจ ล้นเสียจนเต็มอกจริงนะไม่โกหกไม่ชุ่มไม่โชคภายใน หลงรักมานานเนิ่นอยากคุยอยากเอิ้นแต่กะยังเขินยังอาย
เฮ้เฮ้
ได้เพียงเฝ้ามองจ้องหน้าฉันคงเป็นบ้าอีกหน่อยไม่ช้าก็ ไว
เฮ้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 
ท่านแน่
นั่นแน่เฮ้ยหัวหน้ามีท่าใหม่เฮ้ยเฮ้ยตัวอันน่ะเต้นท่านี้เหมือนน้องเกลเลย
เหมือนมดเฝ้ามะม่วงรอวันเธอร่วงก็ได้แต่ห่วงในใจ
เฮ้
เอ๊ะ
ในใจ
คิดจะไปสู่ขอแต่เงินไม่พอพ่อแม่คงไม่ให้
นกแก้วให้น้องออฟอีกเพิ่มอีกห้าพวง
ขอบคุณคุณนกแก้วครับ
กลุ้มใจ ทำไมไม่กล้า
บอกให้น้องออฟช่วยเต้นหน่อยได้ครับ
ขึ้นมัวรอช้าคนอื่นก็คว้าเอาไป
อ่าน้องอ่าแอดมินบอกว่าน้องนก เอ ฟ ซีให้สิบพวงแล้วก็น้องน้ำห้าพวงแต่ว่าเมนไม่ขึ้น
รักแต่ไม่กล้าบอกไอเรามันกระจอกกลัวตะคอกให้อาย คิดจนนอนไม่หลับมันร้อนวูบว่ามันแปลบมันปลายที่ใจ
อ่ะลูกหมีให้ห้าพวงครับ
เชื่อไหมหายใจเป็นหอบหัวใจมันตอบมันบอกว่าชอบเธอไง
ว่าชอบเธอไง พี่พี่ชอบ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นฮะ
อ่าน้องน้องนกสิบพวงนะครับน้องน้ำสิบอ่าน้องน้ำห้าพวงครับจากนก เอฟ ซี น้ำ เอฟ ซี ครับเป็นสิบห้าพวง
อ่ะแล้วก็น้องลูกหมีอีกห้าพวงเป็นยี่สิบพวงครับ
ครับ
อ่าเขาบอกขอท่าเต้นเสด็จเสด็จให้เหมาะกับชุดหน่อย
มาเร็ว
เฮ้เฮ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานทุกคนครับถ้าเกิดไม่ขึ้นไงทักมาบอกด้วยนะฮะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณหัวใจสีแดงด้วยนะครับ
สวัสดีป๊อปหน่อยเอ
เหมือนมดเฝ้ามะม่วงรอวันเธอร่วงก็ได้แต่ห่วงในใจ
น้องมาริสาสิบพวง
ในใจ
คิดจะไปสู่ขอแต่เงินไม่พอพ่อแม่คงไม่ให้
เยี่ยมมาก
กลุ้มใจ ทำไมไม่กล้าขึ้นมัวรอช้าคนอื่นก็คว้าเอาไป
เอาไป
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้
กรู มานี่มา
รักแต่ไม่กล้าบอกไอเอมันกระจอกมันถูกตะคอกให้อาย
ยืนนี่เลยอาร์ต
ไอ้ไอ้
คิดจนนอนไม่หลับมัน
ยืนนี่ยืนนี่ไม่ต้องไป
พี่แจ๊ดหน่อยพี่แจ๊ด
ร้อนวูบวาบมันแสบที่กายที่ใจ
ขอท้าแจ๊ดหน่อย เพกเต้นทีท้าแจ๊ดหน่อย
เฮ้
ทำไม
เพก
โอ้ยากอะ
หายใจเป็นหอบ
ออฟเดี๋ยวออฟเดี๋ยวออฟมา
มันไม่เธอตอบมันบอกว่าชอบเธอไง
ผมก็ไม่ได้ครับ
อ่ะลองพี่เอหน่อย
ไป
สวัสดีไหมไทยชัยตะวันครับ
ว้าว
สวัสดีกับชายราชันครับ
ขอบคุณหัวใจสีแดงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสูงครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
อ่าเมื่อสักครู่มี เอฟ ซี ขอพี่เจนมาแล้วผมอ่าผมผมลืมผมลืมผิดพลาดไปนะครับอ่าเดี๋ยวให้ร้องนับน้องครีม
เอเต้เพลงเต้เพลง
น้องครีมขอมาครับทุกวินาที
อ่ะร้องคู่เลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
คู่กับใครครับ
คู่ผม
เอางั้นเหรอ
มึงเอาจริงป่ะเนี่ย
เพลงนี้โหร้องสบาย
เอคิวกับจอยมึงจะจะชนกันแล้วนะ